คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ชีวิตของคุณไม่ได้พังเพราะโชคชะตา แต่พังเพราะคำบางคำที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆทุกวัน คำที่ไม่มีใครได้ยิน แต่หัวใจของคุณได้ยินชัดที่สุด คุณอาจพูดกับคนอื่นว่าไม่เป็นไร แต่ในใจกลับกระซิบว่าฉันไม่ดีพอ และหัวใจก็เชื่อคำนั้นทันที เพราะคำพูดภายในไม่ใช่แค่ความคิด แต่มันคือสคริปต์ที่หัวใจใช้แสดงชีวิตของคุณอยู่ทุกวัน วันนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องเริ่มจากโลกภายนอก คุณแค่ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนคำที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน เพราะว่าคำพูดเป็นภาษาหนึ่งที่เราส่งไปถึงจักรวาลค่ะ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำพูดเพื่อส่งภาษานั้นไปยังจักรวาลกันค่ะ วิธีที่ 1 บันทึกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน คุณไม่สามารถเปลี่ยนเทปที่คุณไม่ได้ฟังได้ การบันทึกคำพูดในใจ ทั้งตอนที่คุณเหนื่อย ตอนที่คุณเครียด ตอนที่คุณหวัง ช่วยให้คุณรู้ว่าฉันกำลังส่งคลื่นแบบไหนออกไปยังจักรวาล หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังพูดคำว่า ทำไมมันยากจัง ฉันไม่น่ารอด ฉันไม่ดีพอ พูดแบบนี้วันละหลายสิบครั้ง จนมันกลายเป็นแพทเทิร์นชีวิตของคุณ การเขียนออกมาจะทำให้คุณตกใจค่ะว่าเสียงในหัวคือตัวขัดขวางไม่ใช่ตัวสนับสนุน วิธีที่ 1 บันทึกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน คุณไม่สามารถเปลี่ยนเทปที่คุณไม่เคยหยุดฟังมันจริงๆ เพราะคำพูดภายในของคุณกำลังเล่นซ้ำอยู่ตลอดทั้งวันเลย ตั้งแต่ตื่นลืมตาขึ้นมาเจอรถติด คุณทำงานพลาด ไปจนถึงก่อนนอน แต่มันเงียบเกินไป จนคุณคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ทั้งที่ความจริงหัวใจของคุณกำลังเชื่อทุกคำที่คุณพูดไปทั้งวัน การบันทึกคำพูดในใจ ทั้งตอนที่คุณเหนื่อย ตอนที่คุณเครียด ตอนที่คุณท้อ และตอนที่คุณมีความหวัง คือการเปิดโปงคลื่นพลังที่คุณส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว มันจะทำให้คุณเห็นชัดว่า คุณกำลังเป็นโค้ชที่ให้กำลังใจตัวเอง หรือว่าเป็นผู้พิพากษาที่ตัดสินตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลายคนในที่นี้ไม่เคยรู้เลยว่าในหนึ่งวัน เราพูดกับตัวเองว่า ทำไมมันยากจัง ฉันไม่น่ารอด ฉันไม่เก่งพอ พูดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นสิบสิบครั้งต่อวัน จนคำเหล่านี้มันไม่ได้เป็นแค่ความคิด แต่กลายเป็นแพทเทิร์นชีวิต ที่ดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์เดิมๆเข้ามายืนยัน พอคุณเขียนมันออกมา คุณจะตกใจค่ะว่า เสียงในหัวที่คุณคิดว่าปกติ แท้จริงแล้วมันคือตัวขัดขวาง ไม่ใช่ตัวสนับสนุน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนสคริปต์ชีวิต เพราะเมื่อคุณเห็นมันแล้ว คุณจะไม่สามารถแกล้งทำเป็นไม่รู้ได้อีกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ แทนที่จะปล่อยให้ใจคุณพูดเองแบบอัตโนมัติทั้งวัน ให้คุณลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาในตอนเย็น แล้วพิมพ์คำถามสั้นๆกับตัวเองค่ะว่า วันนี้ฉันพูดกับตัวเองว่าอะไรบ่อยที่สุด บางคนจะเห็นประโยคอย่าง ฉันทำช้าไป ฉันไม่ทันคนอื่น ฉันต้องพยายามให้มากกว่านี้ถึงจะมีค่า แค่คุณเห็นประโยคเหล่านี้เรียงอยู่ตรงหน้าคุณ ก็เหมือนคุณเปิดไฟฉายในห้องมืดอะค่ะ ทันทีที่คุณเห็นคุณจะเข้าใจว่าไม่ใช่โลกที่โหดร้ายกับคุณ แต่เป็นคำพูดในใจที่กดคุณไว้ทั้งวัน และจากจุดนี้เอง คุณจะเริ่มมีอำนาจเลือกใหม่ได้ว่า พรุ่งนี้คุณอยากให้หัวใจฟังสคริปต์แบบไหน ลองเขียนสคริปต์แบบใหม่ให้กับตัวเองดูนะคะ วิธีที่ 2 สร้าง affirmation ที่เชื่อได้และรู้สึกได้ จิตใต้สำนึกไม่เชื่อคำพูดสวยๆนะคะ แต่มันเชื่อความรู้สึกที่มากับคำคำนั้นค่ะ ถ้าคุณพูดประโยคใดประโยคหนึ่ง แล้วในอกเกิดอาการเกร็งแน่น หรือรู้สึกว่าคุณกำลังโกหกตัวเองอยู่ จิตใต้สำนึกจะไม่เพียงแค่ไม่รับ แต่มันจะสร้างแรงต้านเพื่อปกป้องความจริงเดิมที่มันคุ้นเคยค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนพูดว่า ฉันรวยมาก ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่กลับรู้สึกห่างไกลจากความมั่งคั่งมากขึ้นกว่าเดิม เพราะคำพูดนั้นอยู่ไกลจากประสบการณ์ปัจจุบันมากเกินไป สมองจึงสั่งระบบประสาทว่า ไม่จริง อย่าไปเชื่อ ทางที่ควรทำก็คือไม่ใช่การฝืนข้ามไปยังปลายทาง ก็คือบังคับให้จิตสำนึกต้องเชื่อ แต่ให้คุณเลือกประโยคที่จิตสำนึกสามารถเชื่อได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นไปได้นั้นจริงๆ ประโยคที่ดีนะคะ ที่จะทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อได้ในระดับหนึ่งก็คือ จะทำให้ลมหายใจดูลึกขึ้น ไหล่คลาย อกไม่ปิด เหมือนร่างกายพยักหน้าเบาๆให้กับคำพูดนั้น เมื่อจิตยอมรับ หัวใจจะคลาย และเมื่อหัวใจคลาย สนามพลังจะเริ่มขยายเองโดยไม่ต้องบังคับค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่ดีสำหรับใช้ในการ affirmation นะคะ อย่างเช่น ฉันกำลังก้าวไปสู่เวอร์ชั่นที่มั่งคั่งขึ้นทุกวัน ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าคุณถึงแล้ว ถึงความมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว แต่บอกว่าคุณกำลังไปค่ะ และจิตใต้สำนึกจะรับคำว่ากำลังไปได้ง่ายกว่านะคะ ยกตัวอย่าง affirmation อีกประโยคนึงนะคะ ถ้าช่วงนี้เงินคุณตึงมือมากๆนะคะ แค่คิดถึงรายจ่ายใจก็หดแล้วนะคะ อย่าฝืนพูดคำว่า ฉันรวยมาก ฉันรวยมาก ทั้งที่ร่างกายเกร็งและก็หายใจติดขัด แต่ให้เปลี่ยนเป็น ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ ที่กำลังมาหาฉันในตอนนี้ ทันทีที่คุณพูด คุณจะรู้สึกว่าอกไม่ปิด ลมหายใจไม่ติดขัด เหมือนประตูที่เคยล็อกแน่น เริ่มเปิดออกทีละน้อย และจักรวาลไม่ต้องการประตูที่เปิดสุด มันแค่ต้องการช่องว่างเล็กๆ เพื่อเริ่มส่งสิ่งใหม่เข้ามาเท่านั้นเองค่ะ วิธีที่ 3 พูดด้วยโทนเสียงที่มีความมั่นใจ คำพูดคำเดียวกัน แต่ถ้าพูดด้วยโทนเสียงต่างกัน พลังที่ถูกส่งออกเปลี่ยนไปคนละระดับทันทีเลยนะคะ น้ำเสียงที่มั่นคง หนักแน่น และชัดเจน คือคลื่นสั่นสะเทือนที่เป็นระเบียบ ร่างกายรับรู้ว่ามันปลอดภัย หัวใจผ่อนคลาย จิตใต้สำนึกเปิดรับ แต่น้ำเสียงที่เบา ลังเล หรือสั่นเครือ คือคลื่นที่กระจัดกระจายค่ะ ร่างกายจะตีความว่าไม่แน่ใจต้องป้องกันตัวเอง และทันทีที่ร่างกายปิด จิตใจก็จะปิดรับตามไปด้วย เวลาที่คุณพูดกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดพลังงานบวก หรือว่าคำพูดพลังงานลบ คุณกำลังโปรแกรมระบบประสาท ให้เรียนรู้ว่าชีวิตควรอยู่ในโหมดไหน โหมดมั่นคง หรือว่าโหมดกลัว ถ้าคุณพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจ อกจะเปิด ไหล่คุณจะคลาย ลมหายใจจะลึกขึ้น ร่างกายเข้าสู่โหมดพร้อมรับ เหมือนคุณกำลังบอกกับโลกว่า ฉันอยู่ตรงนี้และฉันรับมือได้ แต่ถ้าคุณพูดด้วยความกลัว แม้จะเป็นประโยคดีๆ ร่างกายจะหดเกร็ง หายใจตื้น และจิตจะได้ยินข้อความแฝงว่า ฉันไม่ปลอดภัย จิตใต้สำนึกไม่ฟังแค่คำพูด มันฟังน้ำเสียงที่ห่อหุ้มคำพูดนั้นด้วยนะคะ ลองทำตามพี่อ้อดูนะคะ ลองทำตอนนี้เลยค่ะ พูดคำว่า ฉันทำได้ ครั้งแรก พูดเบาๆ เหมือนเมื่อกี้นะคะ พูดแบบลังเล เหมือนขออนุญาตตัวเองอยู่ คุณสังเกตร่างกายตัวคุณไหมคะว่า ไหล่อาจจะห่อ ลมหายใจตื้น อกคุณจะไม่เปิด ทีนี้คุณลองพูดอีกครั้ง ช้าลงหน่อยค่ะ แต่ว่าหนักแน่น และมั่นคง เหมือนพูดกับตัวเองจากที่ยืนมั่นคงบนพื้นแบบสุดๆ ฉันทำได้ คุณจะรู้สึกทันทีว่าร่างกายตอบสนองไม่เหมือนกัน อกเปิดขึ้น ลมหายใจลงลึก ความรู้สึกฉันอยู่ตรงนี้ชัดขึ้น นี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือคลื่นของเสียงที่กำลังเขียนโปรแกรมความจริงใหม่ให้กับชีวิตของคุณ และท้ายนี้พี่อ้อก็อยากจะบอกกับคุณว่า คำพูดเป็นภาษาหนึ่งที่เราใช้สื่อสารกับจักรวาลค่ะ คำพูดของคุณไม่เคยหายไปไหนเลย มันกลายเป็นคลื่นส่งออกไปยังจักรวาล และจักรวาลก็จะตอบกลับมาด้วยสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นนั้นเสมอ ถ้าคุณอยากสร้างความเป็นจริงใหม่ ต้องเริ่มจากการสร้างสคริปต์ใหม่ในใจของคุณ แล้วชีวิตจะเขียนเรื่องราวบทใหม่ให้คุณเอง คุณคือผู้เขียน ไม่ใช่ผู้รอคอยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Activate Your Mind เพื่อดับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีได้ทุกวัน สวัสดีความสุข สวัสดีความโชคดีนะคะ